เกมเอาหนุกแล้วตอนเนี้ย เว้ยไอ้สัตว์ โดนเหี้ย มอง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  มึงกี่อันเนี่ย โอ้ยเอมกู ตัดแขนทิ้ง แม่เจ้า เดี๋ยวมึงเจอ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  มึงเจอ เจอ มึงเจอ กูกลัวมึงเหรอไอ้สัส ไม่กลัว เรื่องเหี้ยมันก็ต้องกลัว มึงคิดว่ามันคือแต่แท็บอันเดียวมันจะทำอะไรมึงไม่ได้เหรอไม่ว่ะ แท็บสองอัน กูแปะดีสิ แถมกล้องให้ด้วยใจดี โอ้โห อยู่เป็นองศาคณาญาเลยเวน ไม่ไง เหี้ย
Somebody please go and
โอ้โอ้โอ้ น้ำตาหนอง
do the
น้ำตาหนองจังเลย น้ำตาหนองจังเลย น่ากลัวจังเลยเปล่า น่ากลัวจังเลยหรือเปล่า โอ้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 ย ว้าย โอ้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 น่ากลัวจังเลย โอ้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 น่ากลัวจังเลย ฮะ โอ้โอ้น่ากลัวจังเลยแบนบิเถอะแบนขี้แต่แบนเบียดแบ็กเบียนกากไปอ่ะ บิสแม่งน่ากลัวอีก โอ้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 น่ากลัวจังเลยแม่งแบนทิ้งเลย อะไรได้ทุกที่ เอาจริง โอ้ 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 my god นี่จิซิมาเอ็ม ไม่เข้า ทำอะไรกันทำไมไม่เข้า อะไรมองอยู่เนี่ยมองอยู่เนี่ยมองอยู่เนี่ยไม่มี เฮ้ยเออ เออ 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 เออ
Swapping mags.
โอ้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 น่ากลัวจังเลย
Kiba deployed. Surface secured.
โอ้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 น่ากลัวจังเลย
As designed, Kiba activated.
วุ๊บ
Loading new mag.
ยังยิงกูไม่ได้เหรอ
Kiba control. Barrier deployed.
แฮ่ๆเข้ามาไม่ได้ วุ๊บ ว้าย แล้วกูจะยิงโล่ทำไมเนี่ยเหี้ยกูลืมก็ลืมกูจะพาอิมแพค สมองกับมือคนละมันทำงานกันคนละขั้วโอ้ยตายชีวิต ลงไปเลยไม่ต้องคิดอะไรมาก ไม่ต้องคิดมากครับผม แล้วเราก็ยิงไป แบบนี้นะครับ หมอบยิงเข้าไว้ โอ้ไม่นะไอ้เชี่ย จริงก็ไม่คิดว่ากูจะรอดนะ แม่เจ้า เอามึงไม่ยิงเรา เอาจริง เอาเล็งอะไรมึงยิงอะไร อ๋อ What the fuck man What are you doing ใจ
Swapping max!
อู้หูอู้หู ขออนุญาต เข้าเร็วเลยละกัน Tactical shooting Tactical shooting โอ้ย what the fuck What the fuck โอ้ ไม่ตาย แคปแคนออกดีกว่า Remember no Russian นี่เหี้ย แบนแอช พวกพี่ก็เล่นห้องเดิมกันอะ พวกพี่ไม่ย้ายชั้นกันหรอก มีโทรนแคปแคนนั่นไม่ได้แบนแคปแคนเหรอไปแบนหมอโอ้เชี่ย กูบอกให้แบนแคปแคน ไอ้นี่อะไรกันเนี่ย ไม่เป็นไร ทุกทางออกมันมีทางแก้ เพราะมีคนโดนอาลูนีสปอยแคมไปแล้วหนึ่งสปอยบีไปแล้วหนึ่งตัว สโคปช้าไปนะมึง โอเค แซม ไม่ต้องทำอะไรให้ยุ่งยาก กลับบ้านแล้วบ๊ายบาย
Entry point secured.
มีมารยาทด้วยปิดประตูพอ วู้ฮู้ วู้ฮู้ จบแบบ easy แม่ก็อันเล้งกันเนาะ เอ้าทำไมกูไม่ได้อ่ะ เอ้ยทำไมกูไม่ได้อ่ะเกินไปอ้าเบา เกินไปอ้าเบา เกินไป <laughs> เอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันก็แค่อัดแรง แล้วพี่ทำอะไรล่ะมึงไงสไนดันกูถามจริง โลโลมอน โลไม่เป็น What the fuck What the fuck man เฮียอะไรก่อน เฮียอะไรก่อนมึงเลิก tactical กันได้ไหมสัตว์แถวบ้านกูไม่เรียก tactical ไอ้เหี้ย ติดอะไรวะ แค่นี้ จบ <laughs> ไม่นะเลยช่องกู เขาอยากจะชั้นล่างหมดเลยเหรอ จริงด้วย แม่เจ้าโว้ย แม่เจ้าโว้ย อะไรกันครับเนี่ย แผลสเลด ดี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  โอ้ my god ไอ ใส่รถแรงถีบมาก็ได้สักอัน ใส่ suppressor กับ speed loader บ้าจริง หลังเข้า หลังเข้า ไม่รู้เลย